ลงเข้าไป
เรือใครไปนะ
ไอเรือแล้วมารับคนแล้ว
รับคนแล้วเรือหามารับคนแล้ว
เร็ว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  ไอ้ เฮ้ยระวังน้ำ เฮ้ยเรืออะไรวะเนี่ย ไม่ใช่แหลมเที่ยวนะเรือ
โน่นทางนู้นเขาลงน้ำมาช่วยแล้วน่ะ โธ่เอ้ยทำนี้ท่าไหนวะน่ะ
มีเรือช่วยอยู่คนไปไหนอะ
คนอยู่ไหนอะ
อ๋อคนกระโดดลงมาแล้วเปล่าวะ
ไม่รู้
นี่คนกระโดดลงมาลำนี้แล้วป่ะ
เออไปรับนู่นแล้วมั้ง โอ้โหกลับมาก็เจอแจ็คพอต โอ้โห เนี่ยเดี๋ยวมิด นั่นน่ะคนไปรับแล้วเปล่าตรงนู้นน่ะ
จมแล้วจมแล้ว นะ
เออ
เริ่มจมแล้วน่ะ
เริ่มลงเรื่อยๆแล้ว
เริ่มลงแล้ว
ท้ายลงล่าง
ดึงเข้าหลิงไปก่อนเลย
ดึงไม่ได้อะดิ
เนี่ยลากหัวเรือไงดึงขึ้นไปให้เกยแห้งเลย
ให้หนีไปทางนู้นน่ะเนาะ
เออเกยแห้งอะยังไงก็มันก็ติดแห้งแล้ว เนี่ยปล่อยงั้นเดี๋ยวจมหลุดไปเลยตอนนี้ก็สัญจรเรือกันไม่ได้อะ
น่ะทางนู้นเรือนี่เขาออกมาแล้ว นู่นน่ะคนอยู่นู่นเปล่า คนอยู่ลำนู้นเปล่า
จมแล้วเริ่มจมแล้วเนี่ยท้ายเริ่มไปครึ่งลำแล้วค่อนแล้วน่ะ
โอ้โห
เดี๋ยวก็รวด
ลงอะไรท่าไหนวะนะ อยู่คนเดียวหรือเปล่า
น่าดึงไปเลยน่ะลำนั้นน่ะดึงพรวดไปเลยน่ะ
ไม่ไหวดิ
จะมันจมแล้วน่ะลงแล้วลงท้ายลงแล้วท้ายลงแล้ว
จมลงแล้วท้ายลงไปเยอะแล้ว
ท้ายลงแล้วเตรียมทำทุนเลย
โอ้น้ำแรงๆเนี่ย อันตรายจะตาย
ไม่หน่อยดิ
สูงสุดแล้ว เนี่ยสุดแล้ว โอ้ยลงไปแล้วนั่น
อ้าวลงแล้ว
ลงแล้วไม่ทันแล้ว
รวดแล้ว
ลงไปแล้ว
เฮ้ยแต่เทียนพวกวะ
ลงมิดแล้วนั่นเห็นไหมอ่ะ ไม่ทันแล้ว
เฮ้ยยางโผล่นะยางหัวน่ะ
จบข่าวเลย
เรือปักมันอะ ไอ้ท้ายเรือปักลง
ท้ายเรือปักลง
เออ เรือตั้ง
อันนั้นเขาช่วยเหรอเขาเป็นคนช่วยเหรอ
ช่วยเอาคนขึ้นมาก่อนไง
หน้าเหรออ๋อ
ช่วยเอาคนขึ้นมาก่อนไง
ตามที่ได้มีรายงานจากศูนย์วิทยุของเทศบาลนครพระนครศรีอยุธยา ในกรณีเรือลากจูงนะครับล่มหน้า สวนสาธารณะวัดปราสาทแห่งนี้นะครับ ก็เป็นเรือลากจูงชนิดไอ้โม่งนะครับ นะฮะที่ลากจูงลำเรือมาพ่วงท้ายไม่แน่ใจว่า3หรือ4ลำเนี่ยนะครับนะฮะเกิดปะทะแรงน้ำที่ไหลเชี่ยวบริเวณวิทยาการต่อเรือนะฮะแล้วก็แพะเกยกันนะฮะแล้วก็อับปางลงเบื้องต้นครับคนขับแล้วก็เจ้าหน้าที่ที่อยู่ประจำเรือเนี่ยได้กระโดดออกมาแล้วก็ให้การช่วยเหลือไว้ทันครับ
บริเวณนี้เป็นแม่น้ำอะไรครับเนี่ย
เป็นแม่น้ำป่าสักครับ
ทางสามแยกเลยครับ
ทางสามแยกครับ
อ๋อครับ
รอกระแสน้ำลดลงแล้วก็ใช้ทีมงานเจ้าพระยาทีมดำน้ำเนี่ยนะฮะลงไปสำรวจแล้วก็ผูกตรงไว้ก่อน แล้วก็คงจะวางแผนกู้ในอนาคตร่วมกันทุกทีมงาน
อ๋อ อ๋อ เราเห็นเหตุการณ์ยังไงครับ
ก็เขาก็เต็งข้ามขึ้นไปแล้วเขาก็เสียหลักไงหัวพอหัวล้มปุ๊บมันก็เสียหลักไปแล้วมันก็คืนไม่ได้แล้วค่ะ
แล้วตอนนั้นพี่อยู่ตรงนี้พอดีเลยใช่ไหมพี่ก็เลยขับผ่านไปช่วยเขาอ่ะ
ใช่ค่ะ
อ๋อกี่คนครับพี่
สองคนผัวเมีย
เหรอครับ
เขาผู้หญิงเขาอยู่ท้ายเรือเขาก็กระโดดออกมา
อ่า เขาเดินออกมาเลยเหรอ
ใช่
อ๋อ
พอจมแล้วเรือพอเรือเอียงปุ๊บเขาก็ไหลตามเรือมาแล้วเขาก็ กระโดดออกมาดีว่ากระโดดออกมาเนี่ยแหละ เพราะว่าเรือน่ะมันจมช้าจมช้าเขาก็มีช่วงโอกาสที่ว่าจะออกจากเรือมา
พี่ก็เลย อืม
ค่ะ